Gleegirl
Bang Channel.
สนับสนุนโดย แพนคลินิก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gleegirl นะคะ วันนี้อยู่กับลิสเช่นเคยค่ะ แต่ว่าเราพาทุกคนเนี่ยออกมานอกสตูเหมือนกับเมื่อวานนี้เลยนะคะ เพื่อไปเที่ยวสนุกอิ่มบุญกันค่ะ ต้อนรับปีม้านั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างและจะพาไปที่ไหนนะคะ ตามมาเลยดีกว่า และที่แรกนะคะที่เราจะพาสาวๆ Gleegirl มาในวันนี้นะคะ คือที่นี่เลยค่ะ ตลาดร้อยปีระแหงนั่นเองนะคะ อยู่ที่ปทุมธานีค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ เราจะไปร่วมทำบุญกันที่สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยลิสไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ จะทำเรื่องดีๆ เป็นคนดีคนสวยใจบุญทั้งทีเนี่ยเราก็ชวนคนอื่นมาด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเชื่อว่าน้องๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆของเราเนี่ยน่าจะเดินเล่นอยู่ในตลาดแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะลิสก็อยู่กับน้องๆที่จะไปร่วมทำบุญกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเตยค่ะ
ชื่อกวางค่ะ
น้องเตยน้องกวาง
ชื่อหนามเตยค่ะ
หนามเตย
ชื่อไบร์ทครับ
หนามเตยและไบร์ทนะคะ เอางี้หลายคนค่ะ ตอนนี้เปิดมา Gleegirl อาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วนี่ทำไมอยู่ดีๆมีพิธีกรหลายคนจังเลย ไม่ใช่นะคะ น้องๆเนี่ยเขาร่วมสนุกกับทางรายการมาไหนบอกซิว่าทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้จ๊ะ
ก็เข้า Facebook Fanpage ของรายการ Gleegirl อะค่ะ แล้วก็เห็นโพสต์ว่าแบบรายการ
ค่ะ อืม
Gleegirl จะพาไปทำบุญก็เลยอยากทำบุญอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยส่งข้อความเข้าไปค่ะแล้วก็พี่ทีมงานก็ติดต่อกลับมาก็เลยได้มาค่ะ
นี่ ค่ะ แต่ว่าขอถามหน่อยดีกว่าค่ะว่าเป็นแฟนรายการเรามานานหรือยังคะ
อ๋อเป็นมานานแล้วค่ะ
ชอบช่วงไหนเป็นพิเศษ
ชอบช่วง Get Ready ค่ะที่สอนแต่งหน้าค่ะ
อืม อ่ะแล้วหนูล่ะ
ชอบช่วงที่มีหมอครับมาคอยให้คำแนะนำกับการดูแลผิวหน้าครับ
อ๋อ หนูได้ไปใช้บ้างไหมแบบวิธีการรักษาสิวการดูแลสิวอะไรเงี้ย
แล้วเอาใช้เอาใช้ประจำครับ
นี่ถึงว่าหน้าใสนั่นเองนะคะต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ ได้มาเจอน้องๆ ได้พูดคุยว่าน้องๆ ชอบช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอพาทั้งสี่คนนะคะไปตะลุยตลาดร้อยปีกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรเด็ดๆโดนๆหรือว่าอาหารอร่อยๆบ้างค่ะ
หากว่าใจเป็นเหมือนบอลลูนก็คงลอยต่ำ ต่ำลงมาจนร่วงจนหล่นกระทบ
ตลาดร้อยปีระแหงนะคะ เป็นตลาดเก่าที่ยังรักษาชุมชนเดิมไว้ได้ค่ะ โดยจัดเป็นตลาดน้ำเหมือนในอดีตเลย เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดปทุมธานีค่ะ บางร้านค้านะคะ ขายมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ก็ยังคงเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับบรรยากาศเก่าๆอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนี้นะคะยังมีพิพิธภัณฑ์แสดงข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณ เปิดให้เข้าชมโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยค่ะ
ก็คงลอยต่ำ แต่ในใจมันโน้มมันนำให้ค้นหาเธอ
เมื่อกี้นี้นะคะ ระหว่างที่เราเดินมองชมนู่นชมนี่มานะคะแล้วก็พูดคุยกันไปมากมายเลยพูดถึงช่วงต่างๆในรายการด้วยค่ะ แต่ว่าพอพูดถึงเจ๊สมทรงนะคะ คนแรกที่ react เร็วสุดนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ น้องไบร์ทนั่นเองพอพูดถึงเจ๊สมทรงปุ๊บเนี่ยคิดถึงเรื่องอะไร
สไตล์ผมแปลกๆอะครับ
สไตล์ผมแปลกๆที่มาพร้อมชื่อแปลกๆใช่ไหมงั้นไหนๆเรามาตลาดที่นี่ทั้งทีนะคะ นี่ร้านนี้
ค่อยๆลุยค่ะ
ค่อยๆลุยเกษา มันเกี่ยวกับเรื่องของทรงผม หรือว่ามันเกี่ยวกับวิธีการตัดผมนะคะ เมื่อกี้แอบเห็นคุณลุงเนี่ยอยู่ในร้านแล้วจะใช่เจ้าของร้านหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปคุยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงสมร คุณลุงเป็นเจ้าของร้านเลยปะคะ
เป็นอยู่ตั้งแต่สี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้สี่สิบกว่าปีแล้วเหรอคะ
ตั้งแต่ตัดหัวละ สามบาทผู้ใหญ่
สามบาทผู้ใหญ่
สลึงครับ
โอ้โห ชื่อร้านค่อยๆลุยเกษาเนี่ย มันค่อยๆลุยยังไงคะ
มันมีวันหนึ่งอะแขกตัดผมเข้ามา
ค่ะ
เขาบอกว่าตะลุยเลยตะลุยเลยอะไรแบบเนี้ยตะลุยตะลุยผมไม่ทีเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นี่เราก็บอกว่าพอดีวันนั้นผมไม่ค่อยสบายด้วย
ครับผม
บอกว่า โอ้ยตะลุยเลยอะผมไม่ได้หรอกถ้าค่อยๆลุยอะพอได้
อ๋อ ต้องบอกว่าเป็นชื่อที่เก๋จริงๆนะคะสำหรับค่อยๆลุยเกษานั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวพวกหนูเนี่ยขอชมร้านแล้วเดี๋ยว ตัดผมเล่นขอทำตัวเป็นช่างทำผมนิดนึงแล้วกันนะคะ คุณลุงขอบคุณค่ะ
สูบลมมันเข้าไปให้พอออก หัวใจเจอกับเธอก็พอออก มันคงจะลอยสู่ฟ้าไกลๆเหมือนไป กับบอลลูน
ตลาดร้อยปีทั้งทีนะคะ แน่นอนค่ะก็จะต้องมีของเก่าๆของโบราณนะคะ ที่เขาเก็บไว้ค่ะ ก็จะมีของหลายอย่างมากๆนะคะ จากเย็บผ้าลูกคิดกระดานชนวนมีเตารีดเตารีดถ่านสมัยก่อนเลยอะดูสิ ก็คงใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะสนิมขึ้นนะคะ <laughs> ก็ยังมีตะเกียงมีเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเหมือนเราได้เห็นหรือว่าพอได้มามองลองแบบศึกษาจริงๆอ่ะมันก็จะเหมือนว่าเป็นการรู้ประวัติของตัวเอง รู้ประวัติของคนที่เกิดมาก่อนเราคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ มันทำให้เรารู้สึก ปลื้มปิติอ่ะกับเทคโนโลยีสมัยก่อนมากๆนะคะเราจะได้แบบอินกับเทคโนโลยีสมัยนี้มากยิ่งขึ้นว่าเดี๋ยวนี้เราสะดวกสบายแค่ไหนคิดดูและขอบอกเลยนะคะ ว่าถ้าใครมาตลาดระแหงนะคะ ไม่มาร้านนี้เนี่ยมาไม่ถึงนะคะ นั่นก็คือนี่เลยก๋วยเตี๋ยวโบราณตาพงนั่นเองค่ะ คุณตาขายที่เนี่ยตั้งแต่อายุ สิบห้า จนตอนนี้แปดสิบ แล้ว แนะนำเลยให้มา แต่ว่าอย่ามาวันอังคารกับพุธนะคะ เพราะว่าร้านปิดตอนนี้เนี่ยอลิสขอสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ไปเสิร์ฟน้องๆให้น้องๆเติมพลังหน่อยดีกว่าค่ะ
สูบลมมันเข้าไปให้พอออก หัวใจเจอกับเธอก็พองออก มันคงจะลอยสู่ฟ้าไกลๆเหมือนไป กับบอลลูน
มาแล้วค่ะ ครับผม อ่าขอบคุณค่ะเติมพลังไปนะคะเด็กๆ
สักนิดสักหน่อยก็เหมือนชาร์จไป คิดคิดจะทำสิ่งไหน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับก๋วยเตี๋ยวตาพงคะอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อิ่มไหมจ๊ะอิ่มไหมคะ
อิ่มมาก
มีแรงจะไปต่อหรือยัง
พร้อมลุยแล้วครับ
เน่พร้อมลุยแบบนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะไปบริจาคนะคะให้กับสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงนะคะธัญบุรีกันแล้วยังไงเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะตอนนี้ไปพักสักครู่ค่ะ
เธอก็พองออก มันคงจะลอยสู่ฟ้าไกลๆเหมือนไป กับบอล
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
Gleegirl Gleegirl
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน
เดินทางมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้เราไปที่ไหนมานะ
ตลาดร้อยปีระแหงค่ะ
ตลาดร้อยปีระแหงเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานสงเคราะห์นะคะคนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีนั่นเองค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็จะแบ่งแยกผู้หญิงกับผู้ชายเลยนะคะแต่ว่าที่เราอยู่เนี่ยคือมีแต่ผู้หญิงแล้วก็เป็นคนที่แบบไร้ญาติไร้ที่อยู่อะไรเงี้ยพวกเราก็เลยนำสิ่งของเครื่องใช้นะคะที่เขาจำเป็นต้องใช้เนี่ยมาบริจาคค่ะรวมถึงก็มีเงินส่วนหนึ่งนะคะที่เมื่อวานลิสไปเดินกล่องรับบริจาคแล้วก็ที่น้องๆเอามาสมทบทุนด้วย
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่
ร่วมบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์หญิงไหมคะจากรายการ Gleegirl ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำไปบริจาคแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจ
อะไรอะไร ผมผมไม่อยากออกสื่อว่าผมเป็นใคร ผมอยากทำบุญเฉยๆ
โอ้โห
ไม่เอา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 ผมอยากทำบุญเฉยๆผมไม่อยากออกสื่อ ชื่ออะไรอะเราอ่ะ ฮะชื่อนิกเก้ ผมไม่อยากออกสื่อผมไม่อยากออกสื่อ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มเขาก็ไม่มองทักเขาก็ไม่คุยทำเอาใจฉันหายตั้งหลายที ต้องเหงาไปถึงัเมื่อไร
ขอบคุณคร บ เตรียมอะไรกันมาบ้าง
อ๋อวันนี้เตรียมของเครื่องใช้ครับสบู่แป้งนะครับผ้าอนามัย
อืม อืม นี่และฝั่งนี้นะจ๊ะ
วันนี้เตรียมขนมมาค่ะ
ของกินค่ะ
อ่าโอเคค่ะเอาเป็นว่าครบเลยนะคะปัจจัยสี่เนี่ยมีให้พร้อมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมแรกเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พวกเรานะคะมาจากรายการ Gleegirl นะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีทั้งขนมนมเนยนะคะ แล้วก็มีสิ่งของอยากจะเอามาแชร์ให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ <laughs> เอามาแบ่งปันนะคะ
ครับ
แนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าเผื่อว่าเผื่อว่าอยากจะรู้จักพวกเรานะคะ อยากจะเรียกอะไรอย่างเงี้ยให้พวกเราช่วยอะไรนะคะ หรือว่าอยากได้อะไรบอกได้เลยนะคะอลิสอลิสทอยค่ะ <laughs>
ชื่อเตยค่ะ
อ้าวเออ
ชื่อไบร์ทครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะขอแจกขนม ให้กับพี่ๆก่อนนะคะ
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคนดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่
นอกจากวันนี้นะคะ พวกเราจะมีขนมนมเนยนะคะ รวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้มาให้พี่ๆที่นี่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าแพนคลินิกค่ะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรายการ Gleegirl ของเรามาโดยตลอดนะคะเขาก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ มามอบให้ผู้หญิงที่นี่นะคะสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีค่ะนี่เลยเดี๋ยวเราไปแจกพี่ๆเขากันดีกว่าค่ะ
ถ้ามันคือความคิดถึง ฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ ก็คงจะรักมากมาย เพราะเราคนอยู่ไกลๆจะย้อนมา
ช่วงนี้นะคะก็เป็นเทศกาลปีใหม่ค่ะ นอกจากที่พวกเราจะมีขนมมาแจกพี่ๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะแบบมีของรางวัลพิเศษมามอบให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ได้ร่วมสนุกกันมีของรางวัลอะไรบ้างเกริ่นๆสิมีอะไรบ้างจ๊ะ
ผ้าห่มค่ะ
ผ้าห่มอยากได้ไหมคะอยากได้ผ้าห่มไหมคะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ของใช้ส่วนตัวค่ะ
ของใช้ส่วนตัว
แล้วก็มีขนมด้วยนะครับ
อ๋อมีขนมเพิ่มด้วยนะคะ เอาเป็นว่านะคะ กติกาของเราในการจับฉลากเนี่ยง่ายมากๆเลย คือเดี๋ยวเราจะให้เบอร์กับพี่ๆไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวพวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะหยิบขึ้นมามีทั้งหมด สามสิบสาม คนด้วยกันนะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลของพวกเราไปนะคะยังไงเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่ รักกันที่คนโสดที่ใจดีดี
ระหว่างที่น้องๆจากรายการนะคะ ไปช่วยกันให้พี่ๆเขาจับฉลากเบอร์ให้ตัวเองเนี่ยนะเราก็แอบมาดูของรางวัลทั้ง สามสิบสาม เบอร์กันดีกว่านะคะ ก็จะมีทั้งแบบผ้าห่มคุกกี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่แบบพี่ๆเขาสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีหมอนด้วยมีผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าว่า พี่ๆผู้หญิงเนี่ยจะมีใครที่ได้เบอร์หนึ่งถึงสามสิบสามบ้างค่ะ เริ่มหาผู้โชคดีกันที่หมายเลขแรกเลยนะคะ หมายเลขแรกก็คือเบอร์ สามสิบสาม ค่ะ นี่เลยค่ะ รับจากน้องเลยค่ะ เบอร์ สามสิบสาม ชูหน่อยชูหน่อย สามสิบสาม จริงๆนะ นี่
Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้น
สิบห้าค่ะ เสื้อยืดจากพี่ไอซ์ลันยูนะคะ เบอร์ห้าค่ะ
เป็นหมอนะ
เย้
มันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอก็ไม่มี
รับไปเลยผ้าห่มค่ะ
ขอมี
ครับผมขอบคุณค่ะ จับฉลากนะคะ มอบรอยยิ้มมอบของขวัญให้พี่ๆเขากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บนึงค่ะ ส่วนช่วงหน้าเนี่ยเติมจิตใจให้เบิกบานยิ่งกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเรามีสาวสวยอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ใจบุญมากๆนะคะ เขามาร่วมร้องเพลงสร้างสีสันบรรยากาศให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ เธอคนนั้นนะคะก็คือพี่พลอยพรทิพย์นั่นเอง จะมาร้องเพลงอะไรบ้างเนี่ยติดตามช่วงหน้าค่ะ
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
Gleegirl Gleegirl
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด
และตอนนี้นะคะถึงเวลาไปพบกับเธอคนนี้แล้วค่ะ พี่พลอยพรทิพย์ค่ะ
คงจะต้องเป็นพี่พวกขึ้นไปนะคะพี่คุณน้าคุณอาคุณป้าคุณตาคุณยายทุกคนเลยนะก็วันนี้พลอยก็จะมาร้องเพลงให้กับทุกคนฟังนะคะฟังเพลงแรกเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักให้น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ยามที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
ช่วงแรกก็ฟังเพลงของจังหวะจังหวะให้กำลังใจ แม่ๆทั้งหลายก่อนแล้วกันนะคะ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันรักเรื่อง อยู่ในใจเพียงไม่ถึงวันลาจาก
เธอคนอื่นจะได้ยิน เสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ ว้าว ได้ยินเสียใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการ หัวใจ เอากลับไปใจเก็บรักษา อ่า ยังไงล่ะ วันนี้นะคะลิสก็ขอเป็นตัวแทนจากรายการ Gleegirl นะคะ รวมถึงทุกคนที่ได้ร่วมบริจาคมาในวันนี้นะคะ มอบเงินค่ะให้กับทางสถานสงเคราะห์หญิงธัญบุรีนะคะ เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ขององค์กรได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่พลอย เป็นอีกครั้งนะคะที่พี่พลอยเนี่ยมาร่วมกิจกรรมของ Gleegirl วันนี้ก็ได้มาส่งต่อรอยยิ้มความสุขให้กับพี่ๆที่สถานสงเคราะห์หญิงธัญบุรีด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าได้ได้มาทำบุญน่ะได้มาทำบุญแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับ
อืม
เหมือนกับว่ารุ่นป้าๆรุ่นอาอาเรามาเรามาได้ร่วมสนุกกัน เพราะว่าวันนี้พอร้องเพลงออกมาแล้วทุกคนออกมาเต้นจากที่แบบเห็นภาพอะนะคะ
ค่ะ อืม
ก็แบบว่าออกมาเต้นแล้วก็บอกว่าทุกคนก็
ค่ะ
happy ยิ้มแล้วก็ร้องตามกันแบบน่ารักมากก็รู้สึกดีใจขอบคุณรายการ Gleegirl มากค่ะ
นี่ต้องบอกว่าอลิสก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่รู้สึกว่าแบบคือพอมันมีเออมันมีพอมันมีเสียงเพลงมาปุ๊บทุกคนก็เหมือนว่า
เต้นอยู่ด้วย
ร่วมกันเป็นหนึ่งอะไรเงี้ยใน่
ใช
การแบบออกมาเต้นออกมาแบบปลดปล่อยตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่พลอยมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็มีผลงานอะไรอยากจะให้สาวๆ Gleegirl ได้ติดตามบ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะพลอยก็มีเอ่ออัลบั้ม Calling Love สอง นะคะ ชื่อเพลงว่าไปรักกันให้พอฉันรอไหวนะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองห้าสองห้าแล้วก็กดโทรออกนะคะ แล้วก็สามารถ follow ไอ จี พลอยได้เลยนะคะ ที่ ไอ จี พลอย my idol ค่ะ P L O Y M I C I D O L ค่ะ
นี่เลยยังไงเราก็อย่าลืมนะคะ สนับสนุนคนสวยใจบุญด้วยนะคะ
จะกี่โมงก็ยังไม่นอน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการนำเงินมาบริจาคนะคะ
มันเธอเป็นภาพสะท้อน
รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้อาหารต่างๆนะคะ ให้กับสถานสงเคราะห์หญิงธัญบุรีนั่นเอง น้องๆรู้สึกยังไงกันบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาทำบุญกับทางรายการ Gleegirl อะค่ะ
ค่ะ
ก็สนุกมากๆ
นี
แล้วก็
่
ได้ทำบุญด้วยอย่างเงี้ยก็รู้สึก
อืม
อิ่มบุญค่ะ
นี่อิ่มบุญนะคะ
ก็นี่เป็นครั้งแรกอะค่ะ ส่วนมากเวลาไปทำบุญก็แบบจะไปทำที่วัดอะค่ะ
อืม อ่าฮะ
แต่แบบก็รู้สึกว่าแบบมาทำแบบเนี้ยรู้สึกแบบมันรู้สึกแบบมีความสุขอะค่ะ แบบพี่ๆเขาก็แบบน่ารักทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงค่ะ เพราะว่าอันนี้คือมันมันเห็นชัดมากๆว่าเราเอาของมาให้เขาแล้วเขาก็ได้รับของจริงๆนะคะ มาทางนี้บ้างดีกว่า เป็นครั้งแรกหรือเปล่าจ๊ะที่มาสถานสงเคราะห์หญิงธัญบุรี
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาทำประโยชน์ดีๆให้กับพี่ๆเขาอะค่ะ
อือหือบรรยากาศวันนี้ชอบไหมจ๊ะสนุกไหมคะ
บรรยากาศวันนี้สนุกมากครับ มีวงดนตรีจากพี่พลอย
อืม
My Idol ครับ
อืม
สนุกมากครับ แล้วก็มีการสาธนาการสนุกครับ
ถือเป็นเทปฉลองปีใหม่ที่อิ่มบุญมากๆ แล้วพวกเราก็มีความสุขกันมากๆทุกคนเลยนะคะ หวังว่าพี่ๆที่สถานสงเคราะห์หญิงธัญบุรีเนี่ยก็จะมีความสุขมีรอยยิ้มกลับไปเช่นกันนะคะ รวมถึงอลิสขอส่งบุญครั้งนี้นะคะ ต่อไปให้สาวๆ แล้วก็คนดูของ Gleegirl ด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะลิสก็ต้องขอขอบคุณน้องๆสี่คนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 รวมถึงนะคะ ขอบคุณพี่พลอยพรทิพย์นะคะ และสถานสงเคราะห์หญิงธัญบุรีด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะลิสก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยค่ะแพนคลินิกปฏิวัติความสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยโปรแกรม Holistic Homeostasis แพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าหมดเวลาของ Gleegirl ลงแล้วนะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าพิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะอัดแน่น หนึ่ง ชั่วโมงเต็มวันเสาร์นั่นเองนะคะ ติดตามได้เลยทางช่อง Bang Channel ช่องคุณใจรุ่น Generation นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งห้าคนลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
บ๊ายบา ย มา
ถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ ก็คงจะรักมากมายเพราะเราคนอยู่ไกลๆจะย้อนมา มาหากัน
Gleegirl.